ให้เสียงภาษาอีสานโดย Puwowstudio ก็ได้บักหำ ข้อยสิบอกให้ฮู้ว่าข้อยรู้สึกจั่งใดกับความเห็นนี้ ซุมเจ้าถามข้อยว่ากัปตันใหม่ไฟแรงนี่ มันสิให้ชีวิตที่มั่นคงกับซุมเจ้าไปออกปล้นหรือออกไปผจญภัยอยู่บ่ ข้อยเว้าได้เลย ในบรรดาโจรสลัดที่อยู่ในแถบเวสต์อินดีนี่หั้น บักอันนั้นหั้นเก่งกาจและชำนาญที่สุดแล้ว มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่โตข้อยหั้นคิดว่าข้อยเป็นโจรสลัดที่เป็นตาย้านที่สุดในทะเลผืนนี้ แต่บักอันนี้ มันคือหมาอยากแดกที่เฮ็ดปัญหาและความโกลาหลใหญ่หลวง ข้อยเห็นมันฆ่าลูกเรือสเปนอิตาลี คือซุมมันเป็นมดปลวก สูคือปีศาจในร่างคน และมันก็หัวหมอไซเลน ฮู้จักทุกซอกทุกหลืบ และก็สุดตารางนิ้วของเกาะทั้งหลาย โซโตออกมาหากจักมีความมั่งคั่งและการผจญภัยคือมัน และก็รับกัปตันเอ็ดเวิร์ดเป็นเจ้านายมึงซะ แต่มีข้อแม้อยู่ว่า อย่าไปเสือกเรื่องส่วนตัวของมันละกัน เพราะบักอันนี้หั้นมีความลึกลับหลายอีหลี เกินกว่าที่กูสิเข้าใจ Assassin's Creed IV ธงดำ เจอกัน 29 ตุลา